สำหรับการ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะครับในสองหัวข้อที่ผ่านมาก็คือ เทคนิคของกล้าที่จะเริ่มเทคนิคความกล้าที่จะเริ่มของออสบอร์นนะครับก็ผ่านไปแล้วเขาเขียนใส่กระดาษใช่ไหมครับเขียนไปเรื่อยจนกว่าจะเกิดความคิดใหม่ๆเราก็สามารถที่จะฝึกได้เหมือนกัน และก็เทคนิคการสร้างความคิดใหม่ก็คือของสมิธเนี่ยก็คือเขาเขียนสิบแนวทางแล้วก็เขียนแนวทางย่อยๆออกมาหลังจากนั้นเราก็ มาทำกิจกรรมส่ง คนที่ยังไม่ส่งส่งนะครับอย่าลืมนะครับ อยากจะให้พวกเราได้ คะแนนเยอะๆนะครับได้เกรด เอ ทุกคนเลยโอ้ยคนสอนนี่มีความสุขนะครับคนเรียนก็มีความสุขเช่นเดียวกันแต่ถ้าไม่มีไม่ไม่ส่งงานเนี่ยคือผมไม่ไม่รู้จะหาคะแนนอะไรมาให้ นะครับซึ่งคะแนนเนี่ยผมได้แบ่งออกเป็นคะแนนกิจกรรมในห้องเนี่ย ห้าสิบคะแนนเลยนะครับก็คือครึ่งหนึ่งเลยห้าสิบคะแนน สอบกลางภาคแค่ยี่สิบนะครับซึ่งเราได้รู้มาแล้วว่า สอบกลางภาคเราได้เท่าไหร่นะครับแจ้งไปแล้ว นะ และก็ ปลายภาคก็คือที่เราจะเก็บกันอยู่นี่ก็อีกแค่สามสิบคะแนน นะครับปลายภาคอีกสามสิบ เพราะฉะนั้น เราก็วางแผนไว้ว่าเออห้าสิบคะแนนเก็บนะคะแนนกิจกรรม เราจะเอาเท่าไหร่ในห้าสิบคะแนนนะครับกลางภาคอ่าได้มาแล้วแล้วก็ปลายภาคจะเอาอีกเท่าไหร่ นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรมากมาย อ่าตัดอิงอิงเกณฑ์เป็นหลักนะครับอิงเกณฑ์เป็นหลักเพราะนั้น ต่างคนต่างสอบได้เต็มหมดเลยโอ้คะแนนได้ แปดสิบคะแนนขึ้นไปอ้าวได้เกรด เอ ทั้งยกเซตเลยโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด นะฝากเอาไว้นะครับคนที่ยังไม่ส่งงานส่งด้วยนะครับ ต่อไปเทคนิคที่สามครับเทคนิคที่สามก็คือเทคนิคแผ่นตรวจของออสบอร์น เอ๊ะเป็นเป็นยังไงออสบอร์นเนี่ยกล่าวไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ออสบอร์นนี่เขาได้ใช้เทคนิคการทำของเก่า ให้เป็นของใหม่ นะครับ เขาทำของเก่าให้เป็นของใหม่ ภาษาปัจจุบัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาคงไม่มีภาษาที่มัน ใช้กันแบบ แพร่หลายนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คงเป็นอะไรนะรีไซเคิลใช่ไหมรีไซเคิลนะครับ ทำของเก่าให้เป็นของใหม่โดยด้วยแผ่นตรวจ ซึ่งจะไปกระตุ้นแนวความคิดนะครับก็เป็นเป็นจุดมุ่งหมายคือทำหาแนวทางที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับโดยมีอยู่ทั้งหมดสี่แนวทางด้วยกันสำหรับออสบอร์น นะครับ ซึ่ง แนวทางของออสบอร์นเนี่ย นะครับแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ของเก่าของเก่าเนี่ย ที่จะเปลี่ยนเป็นของใหม่เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างอื่นได้ไหมเอาไปใช้อย่างอื่นได้ไหม นะ มีประโยชน์ อย่างไรบ้าง นะครับเอาไปใช้เอ่อ เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อย่างไรบ้าง อย่างเช่นขวดน้ำเปล่าเอ๊ะเอาไปใช้อะไรได้อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราซื้อน้ำโค้กน้ำชากินแล้วเหลือขวดเปล่าเอาไปกรอกน้ำเปล่าใส่ตู้เย็นนะก็ได้ประโยชน์แล้วเห็นไหมครับได้ประโยชน์แล้วมีประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว นะหรือแนวทางที่สองดัดแปลงได้ไหม อ่าขวดน้ำเปล่านะดัดแปลงได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือยกตัวอย่างเป็นอะไรก็ได้นะครับอันนี้คือผมยกตัวอย่างเป็นขวดน้ำเปล่าก็แล้วกัน นะครับดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้ไหม มีอะไรอีกไหมที่เหมาะสมกับสิ่งนี้ นะครับ นอกจากดัดแปลงแล้ว ปรับเปลี่ยนได้ไหมของสิ่งนี้ อย่างเช่นขวดน้ำ เปลี่ยนได้ไหมอย่างเช่นลองบิดดูอ่าบิดขวดน้ำดู เปลี่ยนสีขวดน้ำดูอ๋อเปลี่ยนสีแล้วอาจจะสวยก็ได้ นะครับคนอาจจะมาซื้อก็ได้เพราะมันสวย นะ เติมกลิ่นเข้าไปได้ไหม อย่างเช่นแทนที่จะเป็นขวดน้ำเฉยๆใส่ กลิ่น อะไรสักกลิ่นหนึ่งที่คนชอบ คนก็อาจจะมาซื้อก็ได้นะหรือไปตั้งไว้ในห้องน้ำดับกลิ่นอีกนะครับ เปลี่ยนรูปร่างเขาได้ไหม นะครับอย่างเช่นเออลองตัดออกหน่อยนึงทำหูหิ้วหน่อยนึง แล้วก็เกิดเป็นอะไรกระถางดอกไม้ใช่ไหมเอาดินมาใส่เอาดอกไม้มาใส่ดอกไม้บานโอ้ยสวยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือปรับเปลี่ยนได้ไหม ทำให้เคลื่อนไหวได้ไหมทุกอย่างเลยนะปรับเปลี่ยนลองปรับเปลี่ยนดู นะครับของเก่าชิ้นนั้น อย่างที่มาดูข้อสี่กันครับมาดูข้อสี่กันก็คือเพิ่มเติมได้ไหม แทนที่จะปรับเปลี่ยนหาอะไรมาเพิ่มได้ไหม หาอะไรมาขยายได้ไหม อ่าอย่างบางที่ผมเห็นอยู่ในโลกโซเชียลนะครับเขาเอา ก็คือโถส้วมเนาะโถส้วมแบบนั่งราบเนี่ย ถ้าเปลี่ยนออกก็คือมันก็เป็นขยะดีๆนี่เองไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นะแต่บังเอิญเขาเอาดินมาใส่เอาดินมาใส่เอาต้นไม้มาใส่อ้าวทำเป็นที่ปลูก ต้นไม้อย่างเงี้ยเออมันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับลองเพิ่มเวลามากขึ้น มันจะเปลี่ยนแปลงไหม ลองเพิ่มความถี่ในการใช้งานมากขึ้นเพิ่มส่วนประกอบมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะครับมันจะเกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ของเก่ากลายเป็นของใหม่ได้ไหม ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เทคนิค ที่สี่ครับเทคนิคการระดม เทคนิคการระดมพลังสมอง นะครับเทคนิคการระดมพลังสมอง โดยออสบอร์นคิดไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกสามนะครับหนึ่งเก้าหกสามเขาบอกว่า ก็คือให้คนหลายๆคน มาร่วมหาแนวทางหลายๆทิศทางนะครับ โดยการคิดคล่องแคล่วก็คือ อ่าคิด ให้ได้ปริมาณเยอะๆใช่ไหมครับในเวลาอันจำกัดนะครับโดยใช้คนหลายๆคนคนเป็นกลุ่ม นะครับหรือคิดเป็นรายบุคคลนี่แหละมาคิดรายบุคคลเอาคนนี้คิดได้อะไรคนนี้คิดได้อะไรจดเอาไว้นะครับจดเอาไว้ เสร็จแล้วนี่ ความคิด ดีๆมันน่าจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะ ตอนแรกๆเนี่ยเน้นปริมาณมากๆคิดให้ได้มากๆคิดให้ได้แปลกๆนะครับคิดให้ไม่เหมือนคนอื่น ความคิด สร้างสรรค์มันจะเกิด นะครับโดย การคิดระดมพลังสมองเนี่ยเขามีแนวทางอยู่ว่า แนวทางที่หนึ่งนี่สำคัญเลยนะครับสำคัญคือ ห้ามวิพากษ์ ความคิดของคนอื่น บอกว่าความคิด ของคุณ Theerawat เนี่ยไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยไม่ได้ครับคิดไม่ได้แบบนี้ห้ามวิพากษ์ครับ ปล่อยให้ปล่อยให้เขาคิดไปเลยนะครับ มุ่งงดหรือห้ามวิพากษ์วิจารณ์ความคิดของสมาชิกในกลุ่ม นะครับ โดยเขาคิดมาปั๊บเราตัดสินใจแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มัน มันจะสูญเสียความคิดดีๆไปนะครับคนที่คิดก็จะเออ ไม่มั่นใจแล้วไม่กล้าคิดต่อแล้วอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเขาคิดอะไรมาจดเอาไว้ครับจดเอาไว้อันที่หนึ่งนะครับ อย่าวิพากษ์ความคิดของคนอื่นนะครับรับมาทุกความคิด ต่อไปครับ ให้อิสระทางความคิดของพวกเขานะครับ ให้อิสระ ก็คือ เขาคิดยังไงคิดแปลกคิดแตกต่าง คิดไม่เหมือนคนอื่นนะครับให้อิสระแก่เขา นะ ต่อไปครับแล้วก็ พยายามคิดให้ได้ปริมาณเยอะๆครับปริมาณความคิดครับคิดให้ได้เยอะๆคิดได้เร็วๆนะครับ ยิ่งเป็นการเขาบอกว่ายิ่งเป็น ที่ต้องการ ส่งเสริมและกระตุ้นให้ความคิดให้ได้มากๆอย่างนี้ยิ่งดีบอกว่าอย่างนี้นะครับ ต่อไป หนึ่งจากตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งเราได้ความคิดของแต่ละคนใช่ไหมครับความคิดแต่ละคนคิดดีๆแปลกๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ความคิด ที่เกิดจากความเป็นอิสระของเขานะครับแล้วก็ได้ปริมาณมาเยอะมาก เสร็จแล้วก็เอาความคิดต่างๆมาผสมมาผสมนะครับ ผสมปนเป เอาความคิดที่หนึ่งมาผสมกับความคิดที่สองโอ้ยเกิดเป็นสิ่งดีขึ้นมานะครับเมื่อได้ความคิดดีๆแบบนี้ เสร็จแล้วเราค่อยมาจัดลำดับแล้วก็ตัดสินใจว่าความคิดไหนดีที่สุดภายใต้เวลาอันจำกัดบุคคลอันจำกัดงบประมาณอันจำอันจำกัดแต่เกิดประโยชน์ได้มากที่สุด อ่า เนี่ยก็คือเทคนิคการระดมสมอง นะครับต่อไปก็ ผมจะให้พวกเราระดมสมอง นะครับ กิจกรรมนี้ถ้าพวกเราเข้าเรียนตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนนะครับพวกเราได้ทำการระดมสมองแล้ว นะน่าจะจำได้แต่ยังให้โอกาสคนที่ ขาดเรียนนะครับขาดเรียนในวันนั้นอย่างน้อยๆก็มีคะแนนเพิ่มละเกาะกลุ่มกัน นะครับเกาะกลุ่มกันประมาณ สามถึงหก คนไม่เกินหกนะครับไม่ต่ำกว่าสาม นะครับแล้วก็ ช่วยระดมสมองหน่อยหาวิธีปราบหญ้าในนาข้าว นะครับวิธีที่หนึ่งคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอ่าคนที่หนึ่งนี่อาจจะมี สามสี่ วิธีเขียนออกมาครับเขียนออกมาให้หมดเลย แล้วค่อยเอาไปผสมนะครับผสมแนวคิด สุดท้ายก็มาตัดสินใจร่วมกันว่าเราจะเอาวิธีไหนทำอย่างไรแล้วก็สุดท้ายคือเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ ชื่อสมาชิกในกลุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ว่าไป นะครับ รหัสประจำตัว วิชาเอก และก็ศูนย์ป่าติ้วหรือศูนย์คำเขื่อนแก้วก็เขียนลงไปด้วยนะครับ เวลาลงคะแนนก็จะได้ง่าย อย่าลืมนะครับชิ้นที่สองนี้ใครยังไม่ส่งให้ส่งด้วยเขียนเสร็จถ่ายรูปชัดๆครับอย่าเอาเบลอนะครับถ่ายมาชัดๆและก็โพสต์มานะครับโพสต์มาผมรออยู่ครับรอให้คะแนนอยู่ นะครับตอนที่หนึ่งคงจะ ถึงเทคนิคนี้นะครับแล้วก็ พบกัน ตอนที่สอง นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมส่งงานนะครับ